ทุกคนอันนี้ที่ก็ยืนอยู่นี่เป็นแม่น้ำข้างพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนก้อยมาที่นี่นะเป็นครั้งแรกเลยก้อยเคยมาจังหวัดสกลนครแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าก้อยบ่ได้มาแวะที่พญาเต่างอยเนาะมาครั้งนี้ก้อยก็เลยแบบมาแวะค่ะทุกคนค่ะ เห็นข่าวตอนแรกว่าน้ำท่วม แต่ว่าตอนที่ก้อยมานี่น้ำบ่ท่วมนะทุกคนน้ำแห้งแล้วนี่เข้ามาก็จะเห็นพญาเต่างอยแบบนี้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนที่มานี่โอ้โหแดดแห้งอีหลีค่ะทุกคนประมาณ 10 โมง 11 โมงนี่แดดแห้งอีหลีจ้ะก็เข้ามาก็จะมีของขายนะคะทุกคนแล้วก็ชุดไหว้พญาเต่างอยนะคะ ทุกคนก็จะมีผักบุ้ง แล้วก็น้ำแดงเนาะแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ทุกคนเราก็จัดไป1ชุดเนาะ เพื่อนบอกว่าพญาเต่างอยก็จะขอพรเรื่อง หน้าที่การงานการเงินนะคะ ทุกคนเราจะมาขอดูนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะน้องไอรินก็จะเอาผักบุ้งไปให้พญาเต่างอยนะคะ ทุกคนที่นี่เนาะก็ยังมีเต่าโตจริงนะคะ ทุกคนค่ะก็จะมีอีกอยู่มุมนึงนะคะ เพื่อนบอกว่ามีเต่าตัวจริง เดี๋ยวจะพาน้องไอรินกับไออุ่นไปเบิงเต่าตัวจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะน้องไออุ่นชวนแม่เข้าไปใกล้ๆแต่ว่าแม่บ่ไปเนาะทุกคนเพราะว่าแม่ฮ้อนแฮง และแล้วน้องไออุ่นก็เห็นอาหารป่าทุกคนแล้วก็ดิ่งลงไปเลยข้างแม่น้ำนี้ <laughs> ข้างน้ำนี้เลย มาถึงแล้วมันบ่เห็นป่าทุกคนสงสัยป่าหม่องนี้จะบ่หลายปานใดหรือว่ามันอาจจะอยู่น้ำลึกเนาะทุกคนเนาะก็เลยบ่ได้ให้หม่องนี้นะคะ ทุกคนหม่องนี้คือแบบ ป่าอาจจะเป็นป่าตัวใหญ่ๆอยู่น้ำลึกหรือเปล่า <laughs> นี่คือบรรยากาศนะคะ แม่น้ำเนาะก้อยลืมอ่ะทุกคนอันนี้บ่ฮู้ว่าแม่น้ำหยัง ก้อยลืมชื่อนะคะ ทุกคนนี่น้องไอรินก็เดินผ่านนะคะ บอกว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักจัง <laughs> แต่ว่าบ่ได้ซื้อให้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องไอรินมีตุ๊กตาเยอะแยะเลยก็เลยแบบบอกให้เพิ่นว่าเอาไว้ซื้อของกินดีกว่าทุกคนค่ะ และแล้วก็เจอแล้วเนาะหนองปลาที่ปลาหลายที่สุดนะทุกคน อันนี้ปลาหลายมากๆเลยน้องไอรินกับไออุ่นคือแบบนั่งให้ปลามองนี้โยนลงไปคือแบบ เต็มเลยอ่ะนี่ทุกคนเห็นบ่ปลาหลายแฮงขึ้นมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลย โยนลงไปคือแบบมันขึ้นมาเลย ปลาคือจะเป็นปลาตะเพียนนะทุกคนแล้วมันดิ้นแฮงขนาดเลยนะมัน น้ำกระเด็นขึ้นมาถือขาถืออย่างไอขาน้องไอรินกับไออุ่นเลยอะทุกคนนี่ น้องไอรินกับไออุ่นหัวเราะเลยนะ เพราะว่าป่ามันแบบโตใหญ่อีหลีแล้วก็แบบหลายแฮงเนาะป๊าป๊าต้องคอยจับน้องไออุ่นไว้เนาะเพราะว่าน้องไออุ่นจะลื่นลงไป แต่ว่าน้องไอรินนี่พอได้แล้วเนาะน้องไอรินคือแบบอยู่ห่างได้แล้วบอกฟังแล้วนะน้องไอรินบอกว่าอย่าไปใกล้น้องไอรินก็คือแบบบ่ไปใกล้เนาะแต่ว่าน้องไออุ่นนี่บ่ได้เลยต้องจับไว้อย่างเดียวค่ะทุกคนนี่ บ่ซั้นละลงไปในน้ำ
อะไรลินไม่ต้องกลัว
ต้องจับไว้ตลอดเลยนี่ปลาหลายแฮงค่ะทุกคนเป็นหนองแบบนี้เลย
นี่ปลาเยอะมาก นี่ปลามันอยู่ในหนองน้ำ
บรรยากาศก็คือร้อนมากเลยนะคะมื้อที่ก้อยไปเนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนน้องไอรินก็จะมาอยากได้นี้ค่ะทุกคนค่ะอยากได้ของเล่นค่ะให้อาหารป่าเสร็จแล้วจะพาน้องไอรินไปดูเต่า
ดู
ว่ายแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาที่นี่
เออ นี่ไง เห็นไหมโอ้ย
น่ะน่ะ
ขึ้นมาแล้ว นึกว่าจะเอาอาหารมาให้ใช่ไหมว้าย
เห็นไหมนะ น่ะดูหน้าลงมาน่ะมันจะกัดกัน
สองตัวเลยคิดแท้มันอยู่ในน้ำ
น่ะ อยู่นี่นะ
เห็นหรือยัง
เห็นไหม เอาลองดู
ลงลงเอาลง
เอาลองดู
อย่าไปจับนะ มันงับเลยนะ
ลองดูลองดู นู่นน่ะมันก็อยู่โน่นใต้ต้นไม้โน่น
โอ้นี่ไง มันเห็นเราแล้วมันเดินมา มันคิดว่าเรามาให้อาหารน่ะ
เออ
ตัวนี้มันขาวอยู่ตรงนี้เลยอะ
เอ น่ะมันโผล่หัวอยู่เนี่ย โผล่หัวดูหน่อย
น้องไอรินกับไออุ่นก็คือแบบโอ้โหดีใจยังแฮงเห็นเต่าโตใหญ่อะทุกคนบางโตนะมันก็สีขาวๆเหมือนก้อนหินเลยถ้าเฮาบ่เบิ่งดีๆก็บ่ฮู้เลยนี่เห็นบ่ทุกคนเนี่ยมันลอยมาเห็นแต่หัว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสำบายดีสวัสดีค่ะ